ดวงรายวันของคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ ประจำวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ คนที่เกิดวันพฤหัสวันนี้นะคะ คนที่เกิดวันพฤหัสวันนี้นะคะ ช่วงนี้คิดมากคิดเยอะนะคะ นอนไม่ค่อยหลับ พักผ่อนไม่ค่อยเพียงพอนะคะ ช่วงนี้คุณคิดเรื่องเงิน คิดเรื่องงาน คิดเรื่องหาเงิน คิดเรื่องความรักนะคะ คิดเรื่องต่างประเทศนะคะ หรืองานออนไลน์นะคะ เป็นห่วงเรื่องบ้านนะคะ เป็นห่วงเรื่องบ้าน คิดเรื่องบ้าน แต่ช่วงนี้คุณจะได้รับเงินก้อนนะคะ มีโอกาสที่จะได้เงิน จะมีคนเอาเงินมาให้นะคะ มีคนเอาเงินมาให้นะคะ สิ่งที่คิดสิ่งที่คุณหวังจะประสบความสำเร็จนะคะ อย่างเป็นอย่างที่คุณคิดนะคะ หลายๆคนนะคะ มีเรื่องมีเรื่องกังวลใจนะคะ มีเรื่องกังวลใจเรื่องความรักนะคะ คิดมากคิดเยอะนะคะ รายจ่ายค่อนข้างเยอะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้คือเลขที่บ้าน ทะเบียนรถ แล้วก็เด็กให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณคือสีส้ม สีเขียว สีฟ้านะคะ แล้วก็สีม่วงให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้นะคะ สองหนึ่งหนึ่ง นะคะ สองหนึ่งหนึ่ง นะคะ ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ